สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Yuri's Revenge กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะและในวันนี้เราอยู่กับคุณตั้มหูนะครับเป็นอิรักสีแดงนะครับที่ฝั่งซ้ายนะฮะ และฝั่งขวานะครับคุณจิมมี่ ที เอช นะครับเป็นอิรักเช่นกันนะแต่ว่าเป็นสีเหลืองนะครับผม อ่าทั้งสองคนนี้ก็เป็น pro player กันทั้งคู่นะครับจากประเทศไทยของเราเองนะครับผม อ่าแต่ว่าชื่อจริงเนี่ย บอกไม่ได้นะฮะเป็นความลับทางราชการนะครับผม อ่าวันนี้เราก็อยู่กันในแผนที่ที่มีชื่อว่าอะไรผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะฮะ <laughs> เออเห็นผ่านตาอยู่แวบๆนะครับก่อนที่จะเริ่มเกมนะครับขออภัยด้วยนะฮะใครรู้ก็คอมเมนต์บอก เอ่อใต้คลิปด้วยนะฮะ <laughs> อ่ะวันนี้ เออทุยวันนี้เลยล่ะแมปนี้ก็จะมีพลอยให้เก็บนะครับอยู่ข้างๆกองทองนะฮะตามปกตินะครับผมก็ทางไปมาหาสู่กันก็กว้างมากนะครับมีทางหลักเป็นทางนี้สามารถข้ามสะพานมาได้นะครับหรือจะลงมาทางนี้แล้วก็เข้าตีทางนี้ก็ได้นะฮะนี่ฝั่งนี้ก็มีสะพานเหมือนกันนะครับเป็นแมปที่ มีความสมมาตรนะฮะสมมาตรซ้ายขวานะฮะ เหมาะแก่การเอามาเล่นแข่งกันนะครับผมแต่มันก็ไม่ค่อยสมมาตรเท่าไหร่นะ <laughs> ตามนั้นนะครับหรือจะ อ้อมแอบอ้อมขึ้นมาข้างบนนี้ก็ได้นะฮะลงข้างล่างอย่างนี้ก็ได้นะฮะนี่ เหมือนกับที่เขาเอามามาสเกลอยู่นะครับเปิดแมปอยู่นะฮะตอนนี้ม้าสีแดงจัดการสีเหลืองได้เรียบร้อยนะครับ ม้าของคุณตั้มหูนะฮะ อ่ารถเก็บแร่ออกมานะครับเป็นการอ่าเขาเรียกว่าไงว่าเพื่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจนะฮะ เน้น economic ก่อนนะครับเกมนี้ของทั้งคู่นะครับผม อ่าฮะ มีรถถังหรือยังมีแล้วนะครับสีแดง รถถังของคุณตั้มหัวมาแล้วนะฮะไรโน่คันแรกนะครับผม ไรโน่ heavy tank นะฮะ รถถังหลักของฝั่งโซเวียตนะครับผม ส่วนฝั่งทางนี้สีเหลืองก็ออกมาแล้วเช่นกันนะเพิ่งจะออกมานะครับ อ่า แต่ยังไงฮะยังไง สีแดงส่งรถถังออกไป จะบุกเลยหรือเปล่าครับ จะเล่นรัชไหมน่าจะรัชไม่ได้นะฮะ เพราะว่า ฝั่งสีเหลืองนี่คือเขาก็ตอนนี้ย้ายมาปั๊มรถถังเพิ่มแล้วนะ เพราะว่ารถเก็บแร่ก็พอแล้วนะครับรถเก็บแร่หกคันนะสีเหลืองและสีแดงละหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สีแดงมีอยู่ห้าคันนะครับ economic มันก็จะตามหลังนะฮะ economic ของคุณตั้มหูก็จะตามหลังคุณจิมมี่นะครับผมแต่ว่า กองทัพนี่ เอ่อนำไปก่อนแล้วนะ โอเคสีเหลืองโรงรถสองโรงสีแดงก็สองโรงเช่นกันน่าจะมีอีกสักโรงหนึ่งนะฮะ นั่นไงมาแล้วครับโรงที่สามนะฮะ ยังไงฮะ ยังไม่เข้านะครับ ลองเชิงกันอยู่นะครับผม สองฝ่ายนะ สีเหลืองเคลื่อนทัพแล้วครับ สีเหลืองยังไง อ๋อ ยังไม่ออกนะฮะ แค่โยกย้ายตำแหน่งเฉยๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีแดงนี่คือมาคุมโซนอยู่กลางแมปนะครับ สีเหลืองก็จะออกจากบ้านไม่ได้นะฮะ ถ้าสีเหลืองออกจากบ้านปั๊บสีแดงเข้าตีเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นฝั่งคุณจิมมี่ ที เอช นี่ต้องเขาเรียกว่าอะไรทุยเขาเรียกว่าอะไรนะ ซ่องสุมกำลังไว้ที่บ้านก่อนนะ วางแนวป้องกันให้ดีนะครับ โรงไฟฟ้าสามโรงนะครับ โรงรถสี่โรงนะฮะ สีแดงส่งหมาออกมาตายก่อนนะครับผม วิ่งเข้าไปสเกลในฐานเลยนะฮะ แต่ว่าวิ่งเข้าไป อ้าว โอเค หยุดอยู่ตรงนี้ แล้วยังไงครับ สีเหลืองจะเข้าไหมฮะ เหลือง จิมมี่ ที เอช ว่ายังไง ยังไม่เข้านะฮะ อ่า เฮ้ย ยื้อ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 ยังไงครับ ยึกยักมาตรงนี้ สีแดงหนีขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ ขึ้นหน้าผานะฮะ เพื่อความได้เปรียบในทาง อ่า ชัยภูมินะฮะ ชัยภูมิที่ไม่ใช่จังหวัดนะครับผม อ่า ตอนนี้สีแดงมีการแบ่งทัพขึ้นไปแอบซุ่มโจมตีด้านบนนะครับ มีไรโน่สามคันจะลงมาทางนี้นะฮะ ส่วนสีเหลืองสีเหลืองนี่เขาเห็นหรือเปล่า อาจจะเห็นหรือไม่เห็นก็ได้นะครับ ไม่รู้ โอเค เข้ามาแล้วยิงรถเก็บแร่ก่อนเลยนะครับ พังไหมฮะ พังแน่นอนครับคันนี้ เอาได้ยิงให้แตก อ่า แตกแล้วเรียบร้อย โอเค จัดการรถเก็บแร่ไปได้หนึ่งคันนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค หก เจ็ด แปด อื้อ เดี๋ยวนะ เยอะจัง โอเค มาดูตรงนี้ดีกว่า ครับ สีเหลืองก็ไหลขึ้นมาแล้วครับ ไล่สีแดงขึ้นไปนะฮะ สีแดงยังไงครับ แดงคุณตั้มหู ตั้มหู ขึ้นเนินนะฮะ เพื่อความได้เปรียบนะครับ ในทางยุทธศาสตร์นะครับผม เอาตะลุมบอลกันแล้วครับ จังหวะนี้ ใส่กันอย่างนัวเลยนะครับ แต่ดูเหมือนว่าฝั่งสีเหลืองจะชนะนะฮะ ฝั่งสีเหลืองสามารถ control ได้ดีกว่านะครับ เมื่อกี้คาดคะเนจากสายตานี่คือกำลังรบพอๆกันนะฮะ ยังไงครับ สีเหลืองแยกเป็นสองทัพเหรอฮะ มีทัพน้อยลงล่างนะครับ ทัพบนนี่ขึ้นบนนะฮะ เออ ทัพบนก็ขึ้นบนอยู่แล้ว จะพูดทำไม <laughs> ทัพใหญ่ขึ้นบน เออ ความหมายนะฮะ ตอนนี้สีเหลือง อื้อหือ ย้าย โอ้โห เซต ไม่น่าจะใช่ rally point นะครับ ก็คือกะจะเข้าโอบสองทางนะฮะ กะจะแซนด์วิชเข้าฐานสีแดงนะครับผม ตอนนี้กองทัพด้านบนของสีเหลืองโดนเก็บหมดแล้วนะฮะ กองทัพฝั่งล่างว่าไงครับ มายิงรถเก็บแร่ก่อนนะครับ ไปแล้วหนึ่งคันนะฮะ อีกสักคันไหม อีกสักคัน อีกคันหนึ่งนะครับผม แตกสองนะฮะ โรงรถจัดการไปเรียบร้อยหนึ่งโรงนะครับผม ต่อไปยังไงครับ ยิงฐานใหญ่เลยนะฮะ อย่างโล่งเลยนะครับเมื่อกี้ แล้วสีแดงเขาดึงรถถังขึ้นไปทำไมฮะ โอ้ ต้องขายทิ้งเลยนะครับ ขายทิ้งก็ได้วิศวกรมาคนหนึ่งนะฮะ เอนจิเนียร์ อย่างเดือดนะครับ อย่างเดือดเกมนี้ โปรกันทั้งคู่นะฮะ ขอย้ำอีกทีหนึ่ง และในขณะเดียวกันทางด้านบนนี่ก็ใส่กันอยู่นะ รถถังสีเหลืองวิ่งมาพอดี สีแดงสวนมานะครับ แล้วเหลืองมาเติมอีกนะฮะ คุณจิมมี่ ที เอช มีกองทัพเสริมนะครับผม แยกสองทัพเลยนะฮะ เกมนี้ก็จะนัวๆหน่อยนะครับผม มีทัพหลักที่ยังไม่กล้าเข้านะครับ เอาทัพรองเข้าก่อน เออ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ทัพไหนทัพหลักทัพรองนะฮะ เอาเป็นทัพบนทัพล่างแล้วกันนะ แต่กลางแมปเขาก็มีรถถังอยู่สองคันนะครับ คุณตั้มหูนะ แต่คุณจิมมี่ จิมมี่ ที่ไหลเข้าไปนะครับ อย่างนี้ อ้าว แล้วสีแดงเปิดช่องให้เหลืองไหลเข้าไปอย่างนี้ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยว ยังไงครับ โอ้ มาเติมเรื่อยๆนะ จังหวะนี้นี่คือคุณจิมมี่นี่ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า มาโจมตีแบบกดดันไว้ไม่ให้สีแดงได้ออกจากบ้านนะฮะ แต่ตอนนี้โอ้ไหลมากี่คันกี่คันก็พังหมดนะ ถ้า ถ้าเข้าระยะยิงไงเรียบร้อย ยังไงครับ อือหือ แตกไปแล้ว โอ้โห สีเหลืองมารวมทับสีเหลือง ผมว่าสีเหลืองโดนเก็บหมดแน่ๆฮะ ไม่น่าไหวนะครับ เรียบร้อยเหลืออยู่สามคัน แตกไปแล้วนะฮะ หนึ่ง สอง สาม ยังไงเหลือคันนึงนะครับ เหลือคันนึง อ่ะมีมาเติมอีกครับ ไม่ ไม่ได้เดือดร้อนนะฮะ โอเค สีแดงแยกทัพมาตรงนี้ อื้อหือ เกมนี้ยังเดือดนะฮะ ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นี่ เอ่อ ผมแนะนำให้ศึกษาคลิปนี้ให้ดีนะ อ่า การต่อฐาน การสร้างกองทัพนู่นนั่นนี่แมงมุมโดดเข้ามาเรียบร้อยครับ ยังไงฮะ รถเก็บแร่แตก อ่า Defensive Terror Drone นะครับผม เปลี่ยนมาใช้แท็กติกนี้แล้วนะฮะ คุณตั้มหู ยื้อเวลาได้สักหน่อยนะครับ แต่ผมคิดว่ายังไงยังไงคุณตั้มหูก็น่าจะแพ้นะฮะ ดูทรงแล้ว ไม่น่าจะรอดนะฮะ เพราะสีเหลือง สีเหลือง สีเหลืองฐานใหญ่อยู่ไหน อ๋อ ฐานใหญ่สีเหลือง อ๋อ อยู่นี่นะฮะ โอเค จังหวะนี้ยังไงครับ แมงมุมออกมาก็พังนะฮะ เรียบร้อย ยิงโรงรถแตก บึ้ม ขายทิ้งเลยนะฮะ เหลือแต่โรงทหารแล้วครับ Tesla Trooper ต้องออกมาช่วยนะครับผม หน่วยต่อต้านยานเกราะนะฮะ ยังไงครับ ก็ช่วยได้สักนิดนึงแล้วก็ หาย อ๋อ ยังอยู่ สีเหลืองคุณจิมมี่ ยังไง จิมมี่จะเล่นไงต่อครับคุณจิมมี่ ย้ายลงมา ยิง เอ้า โดนแมงมุมโดดเข้าใส่อีก โอ้โห เพราะว่าหันไปยิง Tesla Trooper อยู่นะฮะ จะ deny รถตัวเองไหม deny ไปเรียบร้อยนะครับ ยิงไปหนึ่ง อ่า หนึ่งลูกนะฮะ อื้อหือ สีเหลือง X อ่ะ ทุย expand ตรงนี้เลยนะฮะ สีเหลือง ยามมาก <laughs> ขี่ลงมาแล้วครับ สีแดงกองทัพทหารราบของเขานะฮะ มีทหารเกณฑ์กับทหารเทสลานะครับ อือหือ ไหวไหมฮะ จริงๆสีเหลืองนี่ปิดเกมได้โดยที่เอารถถังไปยิงสิ่งก่อสร้างให้หมดนะฮะ แต่เหมือนเขาไม่ทำนะครับผม ยังไงครับมาตรงนี้จะเหยียบ Tesla Trooper มันเหยียบไม่ได้นะฮะ Tesla Trooper นี่คือใส่เกราะหนานะครับรถถังเหยียบไม่ได้นะ ต้องยิงให้ตายเท่านั้นนะครับผม โอเคคุณตั้มหูบอก จี จี แล้วนะครับฝั่งสีแดงนะฮะกดยอมแพ้ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณจิมมี่ ที เอช ฝั่งสีเหลืองนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะและนอกจากนี้ท่านสามารถ สนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ